แบกชัวร์นะ
ชัวร์มาดิ
อันนี้คือมาเดินเล่นเลยนะมาเดินเล่นเลยนะ
เดินอยู่เฉยๆยืนอยู่ในนั้นเลยอะ
ขนาดนั้นเลยนะ
อยู่ในข้างใน ยืนเฉยๆเลย
เกิน
เอา Alice มาแบกคิดดู
เกินแบกอยู่ปะเนี่ย
แบก
โหทำเยอะนี่หว่า
ยิงป้อมพี่ไม่เห็นเหรออลิสยิงป้อมอะ
เออเห็นอยู่โหด สุดยอดสุดยอด
โคตรโหดอะ
โคตรโหดอ่ะยิงดิยิงดิ
เหี้ยตายวะ อุ้ยอุ้ยเกินไปอะเปล่า
ตันให้ตันให้ตันให้เอ้ยไหนอะ
พี่หนูคุมไม่ไหวพี่ไม่ไหว
ต่อให้ก็ไม่บอกกันโหเอ้ย
ต่อ ที่เล่นมานี่คือต่อหมด
จัดไปดี
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอะไรว้าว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 มาพบกับพินอีกเช่นเคยนะคะ EP นี้ก็จะเป็น ROV เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราได้พูดไว้ใน EP แรกเขาน่าจะไปฝึกฝนมาแล้วเดี๋ยวจะมาแบกพี่นันบ้างนะคะ
จริงจังวะเนี่ย
ก็วันนี้จะมาทำตามคำสัญญาเพราะว่าพินพูดอะไรแล้วไม่คืนคำแน่นอนค่ะขอเชิญแขกรับเชิญอย่างด่วนเลยค่ะจะไปยืนอะไรตรงนั้นวะเฮ้ยพูดจะไม่พอไม่ได้
อีกแล้วเหรอเนี่ยนี่คือแบบไม่เคย
อีกแล้วคือสบายสบายชิวๆไม่ต้อง
ก็คือไม่เคยมีใครคิดจะแบบเอาเก้าอี้มาจัดให้เลย
ไม่มีโห
เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้
หลอกหลอกหยอกนิดหน่อยจะได้แบบเป็นกันเอ
เก
งิ
น
ก็เดี๋ยววันนี้พินจะมาเล่นตัวหนึ่งที่แบบมาแบกพี่นันตัวนั้นก็คือ
ครับ คือ
อยากรู้คือ
อยากรู้เหมือนกัน
อ๋อคือ Alice
อ๋อ Alice
แบบน่ารักที่มันใส่เดทแบบสีชมพูเด้งเด้งเด้งแล้วพี่นันจะมาเล่นตัวอะไร
น่ารักน่ารัก เล่นตัวอะไรก็ได้ฮะเดี๋ยวพินแบก
ได้ได้หมดอะไรก็ได้เล่นเป็นคลิปได้ไหมถ้าเล่นเป็นคลิปได้เล่นได้เล่นเลย
ได้ครับได้ครับ
นั่นแหละจะเล่นตัวอะไรเอาเล่า
ก็น่าจะเล่นเป็นนาคอนแล้วกันครับ
นาคอที่มันฟาร์มในป่า
ใช่ที่มันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะ รู้จัก
ไม่รู้ <laughs> หยอกหยอกก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าเพราะว่าหนูจะมาแบกแหละ
ได้ครับ
ไป
ไป วันนี้คือจะมาแบกแล้วนะ
มาแบก
โอเค
เตรียมตัวชนะ
จัดไป
ตื่นเต้นไว้ก่อนเลยตื่นเต้นไว้ก่อนเลย
แม่งชนะแล้วว่ะ โหดีใจว่ะเจอห้องแล้วเว้ย
พี่ มันไม่
เกินไปอ่ะ
เกินอันนี้มัน
แบกชัวร์นะ
ชัวร์มาดิ
อันนี้คือมาเดินเล่นเลยนะมาเดินเล่นเลยนะ
เดินอยู่เฉยๆยืนอยู่ในนั้นเลยอะอยู่ในข้างใน
ขนาดนั้นเลยนะ
ยืนเฉยๆเลย
เกิน
เอา Alice มาแบกคิดดู
เกิน
เดี๋ยวจะปล่อยอันติให้งงกันทั้งเกมอะ
เก่งสุดๆเลยว่ะ
สุดๆมาดิครับเลย
เอามาดิครับเอามาดิครับ
เอาละ หมุนตัวก่อนหนึ่งทีสวยๆ10 ทีเลย
อะไรกันครับเนี่ย
แตงแตงแตง บอกเลยว่า
ว่า
ชนะ
จัดไปดี
มาดิเฮ้ย กลัวที่ไหนอะ
ไม่กลัวก็ดีแล้ว
มาดิมาดิ กลัวที่ไหน อุ้ยดูดิแค่เสียงก็น่ารักแล้วอะลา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 
น่ารักเกินน่ารักเกิน
เน่เน่เน่
เฮ้ย
นั่น
โคตรปัดว่ะ
เปิดบัตรว่ามาว่า
ยังโหด
โคตรอ่ะนิ่งเลยแล้วไงตัวที่พี่บอกว่าแบบหนูแพ้มา
โหดเกิน จัดไปดีเอาคืนเอาคืนมาเอาคืน
มาดี เปิดเลยอ่ะไปแล้ว มาว่ะพี่
มาว่ะโหดเกิน
ของจริงว่ะ
เออโคตรโหดโคตรอันตราย โหดูดิ
คืออะไรวะ
ก็โคตรโหดโคตรอันตรายไง
โคตรโหด อุ้ยอุ้ยพี่รอดปะน่ะ
รอดดีครับ
โอเคงั้นไม่ไปช่วย
เคยมาช่วยตอนไหน
เนี่ยหนูกำลังจะเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กพี่ไม่เห็นเหรอใส่เดรสสวยๆอ่ะ
ครับเห็นนะครับ ตันได้ป่ะตันได้ป่ะตรงกลางอะ
ตันคืออะไรวะ
ก็ skill หนึ่งไงโอ้โหซับสวยนี่หว่า
อ๋อได้ดิสวยปะอ้าวพี่
สวยอยู่ ไม่เป็นไร
เข้าตอนไหนวะไม่เห็นรู้เลย
ไม่เป็นไรพี่จัดการเองพี่โอเค
อ้าวพี่ไม่บอกก่อน
ก็บอกแล้วว่าตันให้หน่อย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
บวกอยู่นี่ไงกูโถเอ้ยเองเล่นนี่เองดูอะไรบ้างไหมเนี่ย
อ้าว ดู
ไม่ถึง
เฮ้ยพี่ไม่ไปอ่ะหนูโดนยิงอ่ะ
จะตายแล้วเหมือนกันเย็นเย็น
อ๋อ อะไรของมันวะ
นั่นน่ะดิอะไรของมันวันนี้อ่ะ นี่แบกอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
แบกอยู่ปะเนี่ย
แบก
โหทำเยอะนี่หว่า
ยิงป้อมพี่ไม่เห็นเหรอ
เออเห็นอยู่โหด
Alice ยิงป้อมอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
โคตรโหดอ่ะ
โคตรโหด
น่ารักดูดิวง Alice อ่ะแบบก็ดี
เล่นเกมอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
เล่นเกมอยู่ใช่ไหม
เหมือนเล่นเกมแต่งตัวเลยเนาะ
เออเกมแฟชั่นเกมแฟชั่น
พี่ดูหนูซับหนูช่วยเจ็ดอ่ะคนเราอ่ะถ้ามันไม่มี
คนเราอ่ะ
Alice นี่คือทั้งเกมนี้ตายนะบอกเลย
ใช่เล่นไม่ได้เลยเนี่ย
แย่เลยอ่ะ
ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายน่ะ
เอาดิเอาดิพี่ถึงพี่ถึงพี่ถึงเอาดิบวกดิบวกดิ
พี่
ก็พี่ถึงไงพี่ป่าอยู่
แย่แล้ว พี่ถึงไหน
ในป่าไง
อ๋องงมาก โหดอ่ะมาดิ
โหด โหดจัดจัดอ่ะ
เราเรียกดราก้อนออกมาแล้วว่ะ
เออ
เดี๋ยวแทงเลยแทงเลย
เอาดิเอาดิเอาดิบวกดิจบแล้วมั้ง
แทงดิ พี่หนูแทงให้แล้วอ้าวไม่มีใครยิงกับกูเลย
เอาดิ ตีอยู่ตีอยู่
แม่งงงชิบหาย กูแทงแบบ กูแทงเลยอะแต่ไม่มีใครเอากู
เอาแล้วเราไม่เห็นเหรอ
งงมาก พี่ตายนะเอาดูหุย skill
อยากตายว่ะอยากตายว่ะโหล
เฮ้ยเอามาดิ
เออมาดิเออก็มาดิ
ไว้ดิไว้ดิ
ก็มาดิก็มาดิ
มาดิครับเลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
เฮ้ยเนี่ย
คาบอเลยปะล่ะคาบอเลยปะล่ะ
เฮ้ย คาบอกคืออะไรวะพี่
คาบอเลยปะล่ะ
บอกเปล่า
เออ คาบอเลยปะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ของจริงปะ
ของจริงจะจัดอ่ะ
บอกแล้วว่าพูดแล้วแบบพูดจริงอะ
เออ ทำอย่างเยอะ เล่นอยู่คนเดียวเลยเราอะ
พี่
ชม
มันดูเฟก
จริงใจสุดๆเลยไม่เฟกเองคิดมากเออ
มันดูเฟก เหรอ ของจริงว่ะเฮ้ย MVP ว่ะ
ของจริงจะจัด ใช่
ไม่ใช่หนูนะพี่
ใช่
งงว่ะใครแบกหนูแบก
แบกแบกแบก
พี่ดูเดี๋ยวพี่ดูนะ
อันนี้คือเป็น Alice ไงเป็นซับไงปิดทองหลังพระปิดทองหลังพระ
เป็นซับ ปิดทองหลังพระถ้าไม่ได้หนูนี่คือไม่รอดแล้วในเกมเนี้ย
ใช่
ถ้าพี่ออกไปยังชนะพี่คิดดู
เออดีเหมือนกัน
เนาะ เป็นไงจบไปแล้วตอนนี้พี่นันแบบบอกความรู้สึกหน่อยว่าหนูแบกเป็นไง
ก็ จากครั้งแรกที่เจอเนี่ยเราไม่ทำเลยนะ แต่วันเนี้ย
ทำ
ไม่ทำเหมือนเดิม
เฮ้ยพี่ พูดอะไรวะเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นผม
กลับแล้วนะ
เฮ้ยไม่เอาอย่าเพิ่งไป
อ๋อ
เนี่ย assist ตั้ง13มาช่วยทีมอย่างเยอะ
โอ้โหดูดิตายหนึ่งเป็นไงอันนี้ชัวร์ยังยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาแบกให้อีกครั้งหนึ่ง
เออแอ ใช่ คือไม่ให้โอกาสพูดเลย
มันไม่ต้องพูดอะไรเลยมานั่งเฉยๆ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นั่งเป็นพ็อปเล่นในเกมก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนี่
คร
ก็เป็นเหมือันพ็อปอยู่แล้ว
บ ขอโทษครับ
ก็ไม่ต้องคิดมากก็เดี๋ยวจะมาโชว์อีกสักตาหนึ่ง
ได
แบบจะได้รู้ไปเลยว่าแบบหมูหรือหมาหรือจ่าหรืออะไรก็ว่าไป
้
อ่ะมาเลยเริ่มเลยอย่าช้าอย่ารอตอนนี้ไฟมันแบบไฟมันมา
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อยากแบบปะทะ
อยากแบกแล้วฮะอยากแบกแล้วเออ
อยากปะทะ มาดิ
ของจริง
<laughs> นักเลง
ตันละตันละตันละมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิเอ้ยไม่เอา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 
เฮ้ยเกินไปอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่บวกเว้ยไม่เอาเว้ยเฮ้ย
เก็บยาดิเก็บยาอยู่ข้างหลังอะหลังป้อมอะ
เก็บยาอ๋อนี่อันนี้เขาเรียกว่ายา
งานหลังป้อม ใช่ครับได้เลือดได้เลือด
แกล้งถามงั้นแหละจริงรู้
อ๋อลองเชิงลองเชิงว่างั้นเถอะ
ลองเชิงลองเชิง
ของจริงของจริง
อะไรวะ
ป่าบอกเพื่อนไงเตือนว่าอันตราย
ว่างเนอะพี่ไปเตือนอีกอะ
ลมก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
อ้าวเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ย อะไรอะฝั่งหนูน่ะดู carry ดิยิงป้อมกระจุยกระจายเลยอะกลัวเลยอะ
โหดจัดจัดโหดจัดจัดเอายิงดิยิงดิ
พี่อะตายวะ อุ้ยอุ้ยเกินไปอะเปล่า
ตันให้ตันให้ตันให้เอ้ยไหนอะ
พี่หนูคุมไม่ไหวพี่ไม่ไหว
ต่อให้ก็ไม่บอกอะโถ่เอ้ย
ต่อ ที่เล่นมานี่คือต่อหมด
จัดไปดิทีมด่าดีกว่าปะใจใจหน่อยปะ
มาดีครับ
ใจเย็น
พิมพ์ก่อน
ยืนนานเกิน
ขอยัดคุยก่อน
มาดิครับเข้ามาดิครับ ไป ยิงยิงมันมายิงยิงอีกยิงอีกยิงเข้าไปยิงอีกยิงอีกยิงอีกดิตันสามเนี่ยยิงอีกยิงเข้าไปเออบังให้อยู่บังให้อยู่เออเออยิงอีกเออยิงอีกยิงอีกยิงหนึ่งยิงหนึ่งยิงอีก เออสุดยอดออกมาออกมานุ่ม
มาดิ
<laughs> เกิน
เอา เอา อะไรอะเมื่อกี้โดนด่า
เข้าไปทำไมเนี่ย
เดี๋ยว อ้าวพี่ก็มันเลือดมันร้อน
เดี๋ยวมัน อ๋อเดี๋ยวมันชนะง่ายเกิน
ไม่ได้
สุดยอด
จะเอาค่าในนั้น
ปากดีเกิน
<laughs> พี่นี่เข้าข้างแล้วเนี่ยปากดีเกินอ่ะ
ชมชมนี่ไงชมนี่ไง
อ๋อ เฮ้ยเละเลยอ่ะขึ้นแพทให้ได้ก่อน
ด่าแรงเกิน
แรงเกินแรงเกิน
ด่าแรงเกินไม่ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่เล่นละมั้ง <laughs> ละมั้ง
พี่ดุเกินไปหรือเปล่า
ก็ จบแล้วนะเล่นมาเนี่ยนี่แล้วเหรอ
ไม่เล่นแล้ว วาย
เกิน เอาสุดเลยนะ ทำให้เป็นผู้หญิงอะเขาบอกว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงแล้วเนี่ยเปิดไมค์มาหนึ่งทีนะ
แอปทำเป็นผู้หญิงแอปทำเป็นผู้หญิงเปิดตรงไหน มา พี่ ทั้งทีม พี่คะหนูเป็นผู้หญิงนะคะพี่ก็เกินไปอะเปล่า มาดิแพนด้า เฮ้ยปิดไมค์ตรงไหนอะโดนปะเนี่ย มาดิ อุ้ยแพนด้า
ตันให้ตันให้ตันให้แล้วตันให้แล้วตันให้แล้ว
เกินไปกลัวแพนด้า
ตันให้แล้วตันให้แล้ว จบแล้วเนี่ย เอือเรียบร้อย ตันรัวๆเล่นอะไรก็ชนะว่ะยังโหดเลยว่ะ ของจริงว่ะ
ชนะอีกแล้วอ่ะ
ชนะอีกแล้วว่ะ
ขนาดหนูพิมพ์ด่านะเป็นไงเป็นไงความรู้สึก
ก็ขนาด
มันของจริงไหม
ของจริงขนาดเกมสามเล่นซับนี่ยังชนะง่ายๆนะนี่ยืนพิมพ์แล้วนะ
ขนา ดยืนพิมพ์ด่าแบบ
โอ้ไม่เล่นเลยอะ
มาดิมาดิไอแพนด้าไออ้วนมาดิอะไรเนี่ย เราเล
<laughs> บูลลี่เนี่ยไอ้อ้วนบูลลี่เนี่ย
่ ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่ก็
อ๋อไม่บูลลี่ไม่บูลลี่
ค่ะก็ขอบคุณนะคะใครที่ติดตามมาถึงจน อ้าว
<laughs> ขอบคุณผมครับขอบคุณผมครับ
ขอบคุณก็ขอบคุณพี่นันมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้พินแบกแล้วพี่นันก็แอบมาช่วยแบกนิดนึง
ขอบคุณครับ ไม่ได้แบกเลยน้องพินแบกคนเดียวเลยเออไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้แบกเลยจริงๆยืนเป็นหินยังชนะเลยอะเอาดีโคตรอะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้พี่นันฝากผลงานหน่อยค่ะว่าตอนนี้เป็นไงอะไรบ้าง
ใช่ สุดยอดขอบคุณครับ ก็มีแข่ง RoV Pro League ครับก็น่าจะเริ่มวันที่ 11 นี้ครับ
เปรี้ยวอะ
ก็ทีม EVOS eSport ครับฝากติดตามด้วยครับ
ไม่เบาใครที่แบบเป็นแฟนคลับพี่นันนะคะก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะค่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับอะไรว้าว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 นะคะก็ EP นี้สนุกมากเลยได้พี่นันมาเป็นแบบตัวไม่ใช่พี่นันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเราเป็นคนแบกนะคะก็
ขอบคุณครับ
ยังไงคนที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับใครที่มีอะไรเจ๋งๆให้เรารีวิวนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วจะมารีวิวให้ดูค่ะก็ยังไงไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายว้าวว้าวว้าว